อ๋อนักข่าวช่องเจ็ดมาค่ะ จะนอนยังไง ไม่เหลืออะไรสักอย่าง ยี่สิบยี่สิบเอ็ดตอนบ่ายค่ะสามโมงค่ะ
ตอนตอนนั้นมา มาเร็วขนาดไหนครับน้ำขึ้น
มัน มันไม่ทันอะไรเลยมัน ตรงนี้ก็ไม่เคยจะท่วมเกิดมาอายุจะหกสิบปีนี่
คือรู้ตัวมาอีกทีน้ำขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันเอาอะไรไม่ได้ค่ะ
ตอนนั้นอยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่ค่ะน้องๆเขาก็อยู่ค่ะ
แต่เก็บของเข้าของไม่ทันเลย
มันไม่ทันค่ะ มันไม่พ้น
อ๋อ ก็ตอนนี้ก็เสียหาย
เสียหายหมดเลย
หมดเลยบ้านบ้านชั้นบ้านอ๋อนี่สองชั้นเราก็ยังพออาศัยได้เนาะ
ค่ะอาศัยนอนได้แต่ของเอาไว้ข้างล่างค่ะ ไปหมดเลยตู้เย็นทีวีอะไรไม่มีโซฟาอะไรไม่มี
แต่ คนที่มีบ้านชั้นเดียวก็
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
จ้า
เราเรายังถือว่าโชคดีอยู่
จ้าโชคดีอยู่
อันนี้มีกี่ครัวเรือนครับ
อยู่ตรงนี้ก็สองตรงนี้ก็สองค่ะ
อันนี้เป็นบ้าน
บ้านเราหมู่ที่หนึ่งค่ะ
ก็เสียหายกันแทบทุกหลัง
มีห้าสิบหกหลังคาเหลือเจ็ดหลังคาค่ะที่มันไม่มีผลกระทบ เลยสลาใจตรงนี้เอารถจอดไว้รถบางคันก็ไหลไปกับน้ำของชาวบ้านนะแต่ของพี่เขา น้องๆเขามัดติดเสาไว้ค่ะ ใช้อีแตน รถไถอะไรลากขึ้นไปไว้ข้างบน ไว้ก่อน จะบอกให้พี่น้องไม่ต้องห่วงของมันซื้อได้เนาะ ถ้ามีตังค์แต่มัน
ช่วยกันตั้งเพศเนอะ จ้าจ้า วันนี้วันนี้เก็บของก่อน เดี๋ยวรดน้ำช่วยกันล่างก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้อันนี้ก็โดนอ่าน้ำพัดไหลหลากเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอ่าในส่วนของสะพานบ้านเหล่าคอสะพานทรุดเมื่อวานอบจ อ่าเอาเครื่องจักรมาซ่อมให้ตอนนี้สัญจรผ่านไปได้แล้วเราจะไปจุดที่ปางค่าวันนี้ศูนย์สะพานพิจิตรนำเครื่องจักรกลข้ามไปได้แล้วเพื่อที่จะไปวางสะพานที่บ้านปางค่าวันนี้ต้องแล้วเสร็จเดี๋ยวพี่กำลังจะไปแล้วก็ขอรับเอาฮอนะคะของทางทหารวันนี้ก็จะบรรทุกอาหารตอนนี้รถอาหารเนี่ยบรรทุกไปละเพื่อที่จะเอาขึ้นฮอแล้วก็ข้ามไปให้พี่น้องโซนสิบสี่หมู่บ้านบนดอยยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันหน่อยนี่ขออนุญาตนะคะขอไปก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตนะคะหนูว่าบ้านล้มสาม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะปิ๊กมาแต่เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะสั่งเครื่องจักรเข้ามา
แต่ว่าสองจะไปดูดูดอก
โอเคโอเคอันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาแล้ว